คุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหง็มและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่ตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
Okay.
คลองมะขามเท่าอู่ทองบริเวณคลอง 21 ตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีกรมชลประทานโดยสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 12 กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางเตรียมก่อสร้างระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบโครงการระบบส่งน้ำอู่ทองสระกระโจมด้วยงบประมาณเกือบ 1,000 ล้านบาทครับใช้เวลาก่อสร้าง 3 ปีคาดว่าจะแล้วเสร็จในวันที่ 21 มกราคม 2569 ก็อีกประมาณ 2-3 ปีครับแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำไม่เพียงพอให้แก่เกษตรกรในพื้นที่เป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภครวมพื้นที่รับประโยชน์กว่า 38,000 ไร่ครับเมืองสุพรรณบุรีพัฒนาไปมากนอกจากถนนคู่ขนานแล้วโอกาสหน้าครับกระผมจะพาไปดูคลองชลประทานคู่ขนานนะครับ มาดูผลพลอยได้จากน้ำชลประทานโอ้โหจับได้กบนาครับ
แล้วก็มีอบด้วย
นี่ โอ้โหกบด้วย
กบนาโอ้
ไหนลองมาชั่งกิโลดูสิกบตัวนี้หนักร่วมครึ่งกิโลโอ้โหครึ่งโล นี่ ตัวดำมะเมี่ยมเลยเสร็จแน่ทำไมได้น้อยจังเลยอ่ะ มีหน้าล่ะทุกร้านอาหารบ้านทุ่งพื้นเมืองในย่านนี้จึงมีกบนาทอดกระเทียมเป็นตัวชูโรงครับ
Okay.
ที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครสี่แยกปทุมวันอาจารย์กามลแสงวงศ์นำทีมคนมองฟ้าร่วมกับ Get Light Management และเอเชียบุ๊กจัดงานยิปซีแฟร์ครั้งที่ 5 กุญแจไขความลับจักรวาล
เป็นการรวมกลุ่มระหว่างคนที่รักในเรื่องของไพ่ยิปซีนะครับ ซึ่งเราก็รวมกลุ่มกันเพราะเราต้องการให้ทุกคนได้เห็นว่าเรื่องของไพ่ยิปซีเรื่องของการพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซีเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่สนุกสนานเรื่องที่มีความสุขเรื่องของการช่วยเหลือสังคมได้นะครับ
อาจารย์พงษ์พันธ์วงศ์หนองเตยหนึ่งในกูรูเขียนตำราไพ่ยิปซีพาเดินดูวิวัฒนาการของไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ที่เปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยตามวัฒนธรรมตามความเชื่อของแต่ละประเทศจนก่อให้เกิดนักออกแบบสร้างสรรค์ผู้ผลิตไพ่มากมายกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์คนไทยผลิตไพ่ขายให้กับชาวต่างชาติครับ
ผมเชื่อว่าในภูมิภาคอาเซียนเราเบอร์หนึ่งแต่ทำยังไงที่ผมกำลังคิดเป็นโจทย์ต่อไปว่าทำยังไงจากยิปซีแฟร์เนี่ย จะเหมือน springboard ส่งนักสร้างสรรค์ไพ่ของไทยทั้งทีมนี่แหละไปเข้าเวทีระดับนานาชาติในยุโรปในอเมริกา
หมอเมดวัย 32 ปีแห่ง Deckstiny ผู้ผลิตไพ่ยิปซีอันดับต้นๆของประเทศบอกว่าไพ่ที่ดีต้องเริ่มต้นจาก 3 ข้อครับ
ข้อแรกคือกระดาษก่อนนะกระดาษบางครั้งอ่ะเราจะบอกเลยกระดาษเนี่ยถ้าหากมันมีการสปริงตัวดี มันจะรู้สึกเฮ้ยเวลาจับหรือคลี่ไพ่กรีดไพ่ขึ้นมาเนี่ยเราจะกรีดง่ายสวยเป็นวง อย่างที่สองเลยเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นเทรนด์มาใหม่นะครับก็คือว่าเราอยากจะทำขอบไพ่ที่ดูสวยงาม ก็อย่างที่3ครับภาพ แต่ถ้าเรามีภาพสวยๆดูทุกครั้ง เราอ่านไพ่ในสไตล์ใหม่ รูปแบบใหม่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้เรารู้สึกเบิกบานใจมีความสุข
ตลาดไพ่ยิปซีในจีนยังเปิดกว้างเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ผู้ผลิตนักออกแบบไพ่ของไทยนำรายได้เข้าสู่ประเทศครับ ช่วงถามแรงตอบแรงปัญหารถแท็กซี่ไม่เพียงพอต่อการให้บริการคนขับรถแท็กซี่ปฏิเสธการให้บริการและเรียกค่าโดยสารเพิ่มในเวลาเร่งด่วนจะแก้ยังไงครับนายวิฑูรย์แนวพานิชนายกสมาคมการค้าเครือข่ายแท็กซี่ไทยบอกว่าได้ยื่นแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับอธิบดีกรมการขนส่งทางบก 4 ข้อ คือ 1. เพิ่มระบบการคำนวณค่าโดยสารแท็กซี่มิเตอร์ผ่านระบบแอปพลิเคชัน 2. จัดอบรมคนขับแท็กซี่ทุกคนทุกปีอย่างต่อเนื่อง 3. เตรียมการพัฒนาระบบแท็กซี่เพื่อรองรับรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนและ 4. จัดประชุมระหว่างผู้ประกอบการแท็กซี่และกรมการขนส่งทางบกและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับนวัตกรรมใหม่และเทคโนโลยีเพื่อการให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพครับคุณวิทูลบอกทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ YouTube ป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน